เจริญพรเจริญธรรม ธรรมรักษา มื้อนี้สิเว้าเรื่องทางสายกลาง ทางสายกลางในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน พวกเราทุกคนเกิดมาแล้ว ต้องมีธรรมนำชีวิต ต้องดำเนินชีวิตตามธรรม ถ้าเราบ่มีธรรมนำชีวิตบ่ดำเนินชีวิตตามธรรม ชีวิตของเรากะ มันก็สิค่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแรกๆอาจจะดี เมื่อวันเวลาผ่านไป เมื่อมีเหตุมีปัจจัย ที่ได้คบค้าสมาคม หรือได้ทำภารกิจหน้าที่การงานต่างๆ เมื่อเราบ่มีธรรมนำชีวิตก็คือสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม เมื่อมีการกระทบกระทั่งกระเทือนกันขึ้นมา มันก็จะเกิดความพอใจบ่พอใจผิดหวังสมหวัง หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ จนกระทั่ง เกิดเป็นความโลภความโกรธความหลงในรูปแบบต่างๆที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเฮาบ่มีธรรมนำชีวิตบ่มีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม เป็นแสงสว่างนำทาง ชีวิตของคนเฮา ก็ยังตกอยู่ในความบ่ปลอดภัย นี่แหละคืออันตรายของชีวิตที่ได้เกิดมา การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา เป็นบุญอันเลิศ เป็นบุญอันประเสริฐแล้วอัคคังมนุษย์เสสุ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้มันเลิศเป็นภูมิกลางๆเป็นท่าที่พ่อในการพิจารณา ให้แจ้งในอริยสัจสี่ให้แจ้งในพระไตรลักษณ์ มนุษย์นี่เฮ็ดดีก็สูงสุดก็ถึงพระอรหันตผล ทำบ่ดีก็ถึงนรกอเวจี มนุษย์นี่เป็นท่าที่พ่อในการพิจารณาเป็นภูมิกลางๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระโพธิสัตว์ก็ต้องมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกมนุษย์อริยเจ้าก็ดี เรียกว่าเป็นแดนที่ พุทธาริยะทั้งหลายต้องลงมา เรียกว่าลงมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญธรรมจนกระทั่งถึงการตรัสรู้ธรรม แม้กระทั่ง เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย ก็ยังอยากลงมาโลกมนุษย์ การที่ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดานั่นก็คือไปเสวยบุญ ที่เคยทำไว้ในโลกมนุษย์ ส่วนเมื่อมนุษย์เกิดมาแล้วมีความประมาทบ่ตั้งในทานศีลภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ที่ คิดให้ตนเองนั่นมีโอกาสที่จะเกิดภัยพิบัติต่างๆนานา อาจจะคิดผิดพูดผิดทำผิด เมื่อมีหยังกระทบกระทั่งก็ไดีเกิด ความพอใจบ่พอใจผิดหวังสมหวังหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา เมื่อบ่มีธรรมนำชีวิตบ่มีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมเป็นเครื่องกั้นเครื่องแก้เครื่องถอดถอน มันก็จะไปไหลไปจมไปส่งไปแช่อยู่ในอารมณ์เหล่านั้น ถ้าเป็นอารมณ์ที่ดีก็ดีไปเป็นอารมณ์ที่บ่ดีก็จมก็ออกยากคือจังรถติดลม กว่าที่ออกมาได้ ก็คงใช้เวลายาวนาน บางคน เป็นเดือนเป็นปีหลายปีบางคนข้ามภพข้ามชาติเพราะหยังเพราะว่าบ่มีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมบ่มีธรรมนำชีวิตจึงบ่มีเครื่องกั้นเครื่องแก้เครื่องถอดถอน จึงทำให้เด็กไปจมแน่อารมณ์ที่บ่ดี ที่นี่เมื่อตายไปแล้วเมื่อไปจมแน่อารมณ์บ่ดีมันก็จะเข้าอยู่ในหลักที่ว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปฏิกังขาเมื่อจิตสอบมองขันลงรับจากโลกนี้ไปมีทุกขติเป็นที่หวังคือสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ส่วนผู้ที่มีธรรมนำชีวิตคือมีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมจะเป็นผู้บ่ประมาท จะที่รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงตามเป็นจริง ดีก็รู้ชั่วก็รู้สุขทุกข์บุญบาปก็รู้เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้ว ก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เที่ยง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันก็ดับไปมีเหตุเกิดบ่เหตุดับเพราะเกิดเกิดเพราะดับก็ดับเมื่อรู้เท่ารู้ทันแล้วก็วางจิตเป็นหนึ่งวางใจเป็นกลางได้ จนกระทั่งสามารถพัฒนาจิตใจของตนให้สูงขึ้นจาก มนุษย์ จากผู้มนุษย์กับ คือพัฒนาสู่ภูมิของเทพบุตรเทวธิดาพัฒนาสู่ภูมิของอริยบุคคลใดจนกระทั่งถึงอรหัตผลใด เพราะนั้น การเราได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุญอันเลิศแล้วต้องตั้งในความประมาทดำเนินตามรอยบาทพระศาสดามีธรรมนำชีวิตเถิดเอวังก็มีได้ประการราชนีและเอาจตุเชตวัน